อ่าก็ก็สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายทุกคนนะครับ นี่สั้นๆอู้เหยียบปลัดจ้าบไป เดี๋ยววันนี้มาเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เอ็มหนึ่งพันของเราเป็นอะไรครับทุกคน มาดูกันกับ โทษโลลังโลกครับ นี่ครับมาดูกันกับ โอ้โห ลูกปลายแตกนะครับ ทุกคน โอ้โหลูกปลายตรงนี้แตกนะครับ ลูกปลายตรงนี้ แตกเราก็ต้องพาไปโทษส้มเลยนะครับ นี่ก็อยู่ที่แต่ว่าไปซื้ออะไรต่อเช้านะครับตรงนี้ แต่ก็น้ำมันแห้ง นะครับ มันเลยทำให้ลูกปืนแตก เต้ยยังไม่ทันเสร็จเลยครับเต้ยยางละครึ่งยางละข้างยางละข้างเลยครับ อืม แต่ว่าดีนะครับโรงโรงนู้เต้ยเต้ยดาเสร็จแล้วนะครับโรงนู้เต้ยดาเสร็จแล้วเรือ โรงนี้มาเปลนะครับ เปลได้ยางละข้างเลยครับ โรงนั้นยังไม่เปลที่ เอ้ย เอ็ม เอ็มเอ็มมาพันของเราครับเอ็มมาพัน เออมาสาวลูกเออ เสียไม่ได้ยึดจริงครับนี่แกปัญหาเรื่องโรรัวไปแล้วนะครับ ถ้าโรรัวเมื่อไรก็ไม่เพ่งกับซ้ำรอยบอกว่า เสร็จ อืมอะไรเลยอ่ะที่แกปัญหาไปแล้ว ก็ เรื่องเกียร์ที่ดังก็ ตอนนี้มันเริ่มดังเลยแล้ว เรื่องเกียร์ปัญหาเรื่องริบเลวนะครับเรื่องเกียร์ก็ ใช้น้ำมันเปลืองตายไปแล้วแต่ว่าตอนเด็กมัน เวลาเต้ยแล้วเวลารถเบาไม่ไม่ดังเวลารถเบามันดังเวลารถหนักไม่ดัง น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าน้ำมันนี่กันเลยครับผมว่า น้ำมันฟืดนะครับมันเลยไม่ได้ตัด นี่ครับน้ำมันนี่ มันไม่มีน้ำมันจักยศเลยครับ มีแต่เป็นคราบ อืมนี่ น้ำมันมันออกจากรูนี้มาวะ เนี่ยนะครับรอเดี๋ยวเพื่อพอตัวจานะครับเดี๋ยวถ้า มีโอกาสก็ น่าจะได้นะครับโปร โอ้เจ้าน่าจะต้องมาเปลี่ยน ตัวนี้วันเย็นเลยนะครับ ปุ่มโรนลาวตัวจ้า ป่ารมมากันกับรม อืมลูกปลายเตกเมื่อตอนที่ ตอนนั้นเที่ยงครับนี่มารับเมกันครับ นี่ อยู่ในทุ่งนา นี่ก็เป็นของผมนะครับแต่ว่าให้ก็เจ้ากันอยู่ นี่สองเจ้า เดี๋ยวประมาณปีหน้ามีว่ายี่ต่ำยิงนะครับ กนายพุ่มตีเดือกนะครับ เดี๋ยวข่อยใต้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวข่อยใต้ นะครับ เดี๋ยวข่อยใต้เลยตอนตีเดือก ไม่รู้ตีกับรถนี้ไหม <coughs> ก็ นี่ครับยังใต้ไม่เสร็จเลยใต้ได้กลางเดียวเลย อืม มาฟังเดี๋ยวเลยแล้ว นี่ครับ เรื่องจานยกไม่ขึ้นก็แกแล้วเรื่อง เฟืองเฟืองตายนี่มันลืมดังเลยล่ะ มัวหน้าเกี้ยวกับน้ำมันก้างเนี่ยแหละผมว่า ยังไม่ได้เสียเลยล่ะมา บรรยากาศ สุดยอดมากครับ ไม่ยุ่งกับใครกับบรรยากาศแบบนี้ ครับ ฉันต้องก็ไปกันครับตอนนี้กำลังตัวซับไม่อยู่ กำลังจ้างอยู่ครับ อุจจาร นี่ผมมาพอครับนะครับด้วย พอพอครับมันต้องปังทุกที ผมครับไม่อ่อนปังรักจริงดีนี่ ตาแต่เล็กอักเลยแบบนั้นเนี่ยผมครับ แต่เรื่องเรื่องเรื่อง งานใหญ่ๆนี่แบบมันเราโลรัวรัวแล้วผมไม่เกิดกับไอ้ ปังที นี่ปูจนมาโปกับปังบินโป โปโปแกกับ กับหยาบครับไม่ใช่กับหยาบคือ คือแกในในดินปุ้งแกกเลย ที่แกกับเรียบเรียว กระต่ายนึ่งแต่ว่าเล่นเหมือนกระต่ายร่องมันนั่นเอง นี่ครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากับ คลิปนี้ก็ พามาเลย การ แกะนะครับ ไม่ได้ กายได้ทีครับ เออเมื่อวานก็ไปตัดหญ้าตัดหญ้าก็ได้มาปะนานะครับสามรายรายละห้าร้อย แต่อ๋อได้มาพันสามกับลดลดจากปะนาลดง่ายก็ครับ เราต้องมีลดเล็กแจกเต็มครับ เอาพันสาม พันสามนั่นก็พามา เจอลูกปลาย อ่าเจอลูกปลาย แล้วก็เล่ที่สิ่งที่ เสือเรื่อยๆแบบ ที่มันกำลังจะปังก็ เปลี่ยนให้เสร็จๆเลย เดี๋ยวโยนน้ำมันนี่พวงมาลัย พวงมาลัยก็เปลี่ยนไปเล็ก กี่เดือนแล้วพวงมาลัยนี่ โปตามเองกับพวงมาลัย พวงมาลัยจากตัวพรวนครับ <coughs> ตัว <coughs> ตัว อะไรก็อย่างว่าโรตารี่กับนี่เปล่าโรตารี่จ่ายไม่ได้แล้วครับฝากกล้องตัวโรตารี่มาทำพวงมาลัยครับพอดีพวงมาลัยของผมมันเสีย ลูกปลายมันแตกไม่ได้ยึดนะครับก็ ใจแบบนี้ไม่แตกเลยครับแต่ว่าต้องแปลง ก็อาจจะมีมีคลิปแล้วใช่ปะถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่มีเดี๋ยวก็รีวิวทำให้ นี่ครับต้องเพลงครับต้องเพลงกะ ถ้าเราไปใช้ตรงกลางเลยนะ โอ้ถ้าเราไปใช้เออนี่ถ้าเราไปใช้ตรงนี้ มันจะเลี้ยวขวาไปซ้ายเลี้ยวซ้ายไปขวามันจะรับกับพวงมาลัยมันดื้ออ่าพวงมาลัยเก่านะครับ เราต้องทำเพลงมันนี่ นี่ก็คือใช้ได้ปกติเลย เบาว่าพวงมาลัยเก่ากันพวงมาลัย power เลย แต่พอเป็นโลมันนักผล พอเป็นโลนักก็ดีแต่ว่าเวลาขับบนเดินเนาะเร็วนัก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าตอนเกียกลับนี่ ถ้าผม <coughs> ได้ดูซับไหมมา ถ้าผมได้ใต้เลยนะครับเดี๋ยวขอใต้เลยกับตัวระดับไหม โหลนี่วิ่งปนี้เลย ยอด อีชิบวิ่งมันหยิบเซ่เลยครับ จัดเจนจริงโหลนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้